สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปรับของฟรีอีกเช่นเคยค่ะ จะเป็นไงเราไปดูกันเลยนะคะ ของฟรีในคลิปนี้นะคะทุกคนจะเป็นมังกรนะคะ แจกทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย ชิ้นนะคะทุกคน แล้วนี่ก็เป็นแมพที่เราต้องเข้าไปเล่นนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะทุกคนให้กดคำว่าเคลม ยู จี ซี นะคะ วิธีการทำก็คือเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนนะคะจะต้องไปเล่นมินิเกม แล้วก็เก็บสะสมคะแนนนะคะ ให้ติดท็อป สองร้อย นั่นเองค่ะ วิธีการรับคะแนนก็คือให้กดคำว่า Start Game นะคะทุกคน แล้วก็เดินตามเรามาได้เลย เข้าไปที่ประตูวาร์ปตรงนี้นะคะทุกคน เขาก็จะ teleport เรามาที่มินิเกมแล้วนะคะ ให้เดินเข้าไปเล่นได้เลย เราแนะนำนะคะทุกคนให้เล่นไปทั้งหมด สิบ รอบนะคะ เราจะได้ทั้งหมด ห้าพัน คะแนนนะคะทุกคน มันก็จะสรุปแบบนี้เลย ถ้าทุกคนอะติด top แล้วมันก็จะขึ้นติ๊กถูกนั่นเองค่ะ แล้วเมื่อทุกคนติด top นะคะ ให้มารับของฟรีได้ในเวลาตีสามนะคะทุกคน คลิปนี้นะคะก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูจนมาถึงตรงนี้นะคะ